ยิ้มมาครับ ยิ้มมาแล้ว ได้ละพ่อปาง
Where, where's the mic? No mic! Just Wonderful! I love you! I love you, Wonderful! I love you, Wonderful! Wonderful, I love you so very much!
แขกในเขียวเป็นคนใจกว้างรู้จักญาติพี่น้อง ไปแน่รู้หน้ารู้ตา เริ่มใจตั้งแต่ก่อนเขามาถึงบ้านนะครับ ก็ต้องมีการ บอกตามประตู ตอนนี้ก็ถึงมีสิบกล่อง สิบกล่อง ในขั้นต่อมานั้น เจ้าบ่าวก็จะได้ มีซองนะครับซึ่งเป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้สนุกสนานเรา ทักทายกันหยอกล้อกันได้ครับ เพราะว่าเฮาญาติพี่น้อง อ่าเป็นอุปนิสัยของเจ้าบ่าวแล้วเป็นคนสนุกสนานอัธยาศัยเป็น แหวนผ่านแหวนมั่นสร้อยทองนะครับ อ่า อ่า อ่าคนที่จะนับคือใคร
แล้วหนูค่ะ
ใคร มองกล้องใหญ่เป็นหลักนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เจ้าบ่าวสวมแหวนมั่นให้กับเจ้าสาวนะครับ ค่อยๆสวมเข้าไป สวมเข้าไปอย่างทนุถนอมนะครับ สวยมากครับ อ่ะนับละเอียดสักกันได้จะพอไปประกาศตอนเพื่อนด้วย
เก้าสิบเก้า
ตู้เซฟได้บัง อ่ะยกไปเลยยกไปเลยแบกไปค่อยกัน แบกว่า นั่นก็นั่นก็ ส่วนที่มันรถนี่ให้ให้อีพ่อ ให้อีพ่อคุณกับตัวสมบัติเออ อ่ะสินสอดพร้อมด้วยโฉนดที่ดิน ส่วนแหวนมั่นนะครับ ส่วนแหวนมั่นกับสร้อยคอทองคำนั้น เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยงาม ความสวยงามซึ่งเข้าใส่ในการทำพิธีต่างๆ เช่นบูชาพระรัตนตรัยก็มีดอกไม้ ผู้น้อยไหวผู้ใหญ่ก็มีดอกไม้อันนี้เราจะขาดบ่ได้นะครับ อันนี้คือการโปรยเงินโปรยทองนะครับ อันนี้เป็นการแสดงความชื่นชมยินดีนะครับ เอาอยู่ทั้งหลังบริยินครับผมคือถามกันเถอะเท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ก่อนมาสั่น เอาอยู่บ่เอาอีกอยู่บ่ เอออันเงินเงินกำลังสิปล่อยเราไม่ปล่อยสิ่งสำคัญที่นี่คือ เงินนั่นเป็นจำนวนหนึ่งล้าน เก้าแสนเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าว
แม่บอกแม่จะมา คุณแม่